พอดีเปิดดูโทรทัศน์ดูนานครับ ศึกษามาตั้งแต่ ตั้งใจจะสั่งตั้งแต่ที่ว่าจะปลูกดาวเรือง ทีแรกต้นมันเหลือง ต้นใบเขาจะเป็นสี เหลืองอ่อน ตอนนี้พอฉีดกรีนนาโนเนี่ยรู้สึกว่าใบจะเขียวเข้มขึ้นทำดอกได้ใหญ่ขึ้นจากเดิม จากแต่ก่อนดอกดอกใหญ่สวนผมไม่เคยมีเลย พอใจมากครับ เพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะ เราไม่ต้อง ไปใส่ปุ๋ยทางทางรากทางดินเยอะ ตอนนี้ก็บำรุงทางใบ เอสะดวกกว่า ยี่ห้ออื่นก็เคยเอามาทดลองฉีดครับ แต่ว่า ผมว่าสู้กรีนนาโนไม่ได้ เท่าที่ผมใช้มาเนี่ยครับกรีนนาโนนี่คือตอบสนองความต้องการของผม อย่างอย่างที่ผมตั้งใจจะทำดอกส่งตลาดเนี่ย ผมก็ตั้งใจอยากได้ดอกใหญ่ แล้วก็กรีนนาโนก็ช่วยผมประสบความสำเร็จครับ รับรองเห็นผลทันตา